สรุปผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีก นัดที่ สามสิบเอ็ด ของฤดูกาลพร้อมอัปเดตตารางคะแนนล่าสุด ผลการแข่งขันในนัดที่ สามสิบเอ็ด นิวคาสเซิลเปิดบ้านเสมอกับเอเวอร์ตัน หนึ่งต่อหนึ่ง นอตติงแฮมฟอเรสต์เอาชนะฟูแล่ม สามต่อหนึ่ง เบิร์นลีย์เสมอกับวูฟแฮมตัน หนึ่งต่อหนึ่ง บอร์นมัธชนะคริสตัลพาเลซ หนึ่งต่อศูนย์ เวสต์แฮมยูไนเต็ดเสมอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ หนึ่งต่อหนึ่ง เบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านเสมอกับไบรตัน ศูนย์ต่อศูนย์ อาร์เซนอลเอาชนะลูตันทาวน์ สองต่อศูนย์ แมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะแอสตันวิลล่า สี่ต่อหนึ่ง ลิเวอร์พูลชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด สามต่อหนึ่ง และเชลซีนะครับ เปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สี่ต่อสาม ไปต่อกันที่ตารางคะแนนล่าสุดนะครับพรีเมียร์ลีก อันดับที่หนึ่งยังคงเป็นลิเวอร์พูลนะครับ เก็บไปได้ทั้งหมด เจ็ดสิบ คะแนน อันดับที่สองอาร์เซนอลมี หกสิบแปด คะแนน อันดับที่สามแมนเชสเตอร์ซิตี้เก็บไปได้ หกสิบเจ็ด คะแนน ซึ่งทั้งสามทีมนะครับ แข่งไป สามสิบ นัดเท่ากันทุกทีม โอกาสลุ้นแชมป์ก็คงเป็น สาม ทีมนี้นะครับลิเวอร์พูล อาร์เซนอล แมนเชสเตอร์ซิตี้ อันดับที่สี่นะครับแอสตันวิลล่ามี ห้าสิบเก้า คะแนน อันดับที่ห้าท็อตแนมฮอตสเปอร์เก็บไปได้ ห้าสิบเจ็ด คะแนน อันดับที่หกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมี สี่สิบแปด คะแนน อันดับที่เจ็ดเวสต์แฮมยูไนเต็ดเก็บไปได้ สี่สิบห้า คะแนน อันดับที่แปดนิวคาสเซิลยูไนเต็ดมี สี่สิบสี่ คะแนน อันดับที่เก้าไบรตันเก็บไปได้ สี่สิบสาม คะแนน อันดับที่สิบเป็นเชลซีนะครับตอนนี้เก็บไปได้ทั้งหมด สี่สิบสาม คะแนน อันดับที่สิบเอ็ดวูฟแฮมตันมี สี่สิบสอง คะแนน อันดับที่สิบสองบอร์นมัธเก็บได้ สี่สิบเอ็ด คะแนน อันดับที่สิบสามฟูแลมมี สามสิบเก้า คะแนน สิบสี่คริสตัลพาเลซมี สามสิบ คะแนน อันดับที่สิบห้าเบรนท์ฟอร์ดเก็บได้ ยี่สิบแปด คะแนน สิบหกเอเวอร์ตันมี ยี่สิบหก คะแนน สิบเจ็ดนอตติงแฮมฟอเรสต์เก็บได้ ยี่สิบห้า อันดับที่สิบแปดลูตันทาวน์เก็บได้ ยี่สิบสอง อันดับที่สิบเก้าเบิร์นลีย์มี สิบเก้า คะแนน และสุดท้ายนะครับ อันดับที่ ยี่สิบ เป็นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเก็บไปได้ สิบห้า คะแนนนะครับ และนี่ก็เป็นสรุปผลการแข่งขันบอลพรีเมียร์ลีกนัดที่ สามสิบเอ็ด นะครับ พร้อมอัปเดตตารางคะแนนล่าสุด ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมและเป็นกำลังใจ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ